สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะดูเหมือนว่านักลงทุนจะเริ่มมีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับประสิทธิภาพของยารักษาโรคโควิด สิบเก้า อย่างทางด้านของ แอสตราเซเนกา นะคะเริ่มมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะประสิทธิภาพเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่หลังจากที่มีการทดลองในกลุ่มที่อาจจะเป็นค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ได้ประสิทธิผลค่อนข้างดี
ค่ะ
ดังนั้นความวิตกกังวลนี้ก็เลยกดดันทำให้บรรยากาศโดยรวมนั้นดูไม่ค่อยคึกคักเหมือนช่วงที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันในฝากฝั่งยุโรปเองก็ค่อนข้างวิตกกังวลนะคะเพราะว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในระลอกสองระลอกสามนี่ดูเหมือนจะเริ่มยากลำบากขึ้นนะคะ ปีใหม่นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องล็อกดาวน์หรือเปล่าอืม
อืมคือเขาบอกว่าถ้ามีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ เขาอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์กันอีกรอบหนึ่งในช่วงปีใหม่ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าปีใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะแต่ว่าถ้าแต่ละคนอยู่บ้านแล้วก็มีการเฉลิมฉลองได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ก็น่าจะต้อนรับปีใหม่กันได้อย่างสุขใจ แต่ว่าถ้ามีการล็อกดาวน์กันอีกรอบนึงนี่อาจจะเป็นการเข้าสู่ปีหน้าที่หดหู่ก็ได้
ค่ะ อ่านะคะบรรยากาศทางด้านเศรษฐกิจที่รอคอยการฟื้นตัวก็อาจจะหมดหวังไปนะคะ ระหว่างนี้ค่ะมันก็ต้องติดตามนะคะความเคลื่อนไหวในรายบริษัทด้วยนะคะท่ามกลางวิกฤตก็มีโอกาสแต่ในโอกาสต่างๆนั้นก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคระหว่างประเทศรออยู่นะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเราไปดูกันค่ะสำหรับการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะจากทางด้านของจีนกับประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นายโจไบเดนเพิ่งออกมาระบุนะคะบอกว่าเขาจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นในกลุ่มของเอเชียแปซิฟิกนะคะ โดยทางด้านของจีนเองค่ะล่าสุดนะคะเชิญชวนกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะระบุบอกว่ามาสร้างเส้นทางสายไหมดิจิทัลกันหรือไม่นะคะ ประเด็นดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนค่ะได้กล่าวในงาน China ASEAN Expo นะคะโดยให้ความมั่นว่าจะกระชับความร่วมมือส่งเสริมเส้นทางสายไหมดิจิทัลกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนค่ะโดยให้ความมั่นใจกับบรรดาผู้นำประเทศอาเซียนว่าจีนจะให้ความสำคัญต่อสมาคมสหประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงชูยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการฟื้นตัวของโลกจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่ส่งผลดีต่ออาเซียนพร้อมกันนี้เองระบุค่ะว่าจีนจะขยายออกไปสู่โลกภายนอกอย่างไม่หยุดยั้งนะคะเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการขับเคลื่อนการฟื้นตัวร่วมกันของทุกประเทศซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกประเทศทั่วโลกรวมถึงอาเซียนด้วยพร้อมกับเสนอแนวทางการทำงานร่วมกับอาเซียนค่ะในการสร้างท่าเรือดิจิทัลจีนอาเซียนเพื่อส่งเสริมการเชื่อมต่อแบบดิจิทัลสร้างเส้นทางสายไหมดิจิทัลร่วมกันนะคะคำพูดนี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่นายโจไบเดนนั้น มีการระบุถึงความสัมพันธ์นะคะที่จะสร้างให้ดีมากยิ่งขึ้นระหว่างสหรัฐกับเอเชียแปซิฟิกหรือแม้กระทั่งนะคะกรณีของจีนเองก็เริ่มมีการสานสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะกับนานาประเทศอย่างล่าสุดเพิ่งส่งตัวแทนในหวังอี้ไปที่ญี่ปุ่นด้วยแหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือต้องบอกว่าจีนตอนนี้เร่งเครื่องจริงๆนะคะสำหรับในเรื่องของการฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากช่วงที่ผ่านมาเขาได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า คือเจอก่อนเพื่อน แต่ก็มีการควบคุมดีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้อาจจะมีการเร่งเครื่องเพื่อทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตโดยเร็วค่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันนะคะเราก็ต้องมาดูกันด้วยอีกหนึ่งฝากฝั่งอย่างสหราชอาณาจักรเขาก็บอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าในเรื่องของการเติบโตออนไลน์ของเขาก็ดี
ค่ะ อา
หรือว่าเศรษฐกิจที่กำลังเดินหน้านั้นก็มีทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าจะมีการออกกฎควบคุมกันด้วยนะคะ ไม่ให้ทางด้านของ Google เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีหรือว่าโลกออนไลน์นะคะ เขาจะมาแย่งส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญจะมีผลกระทบกับบริษัทขนาดเล็กกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะมีการเปิดเผยการจากทางด้านของสำนักงานตรวจสอบการแข่งขันและตลาด หรือว่า ซี เอ็ม เอ ของสหราชอาณาจักรค่ะ เตรียมออกกฎใหม่บังคับใช้ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควบคุมไม่ให้บริษัท Google แล้วก็ Facebook ของสหรัฐใช้อำนาจในการแข่งขันที่มีอยู่เพื่อกีดกันบริษัทขนาดเล็กกว่าและเอาเปรียบผู้บริโภค รัฐบาลจะมีอำนาจในการระงับสกัดกั้นและให้ยกเลิกการตัดสินใจใดๆของบริษัทเทคโนโลยี พร้อมกำหนดค่าปรับสำหรับบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตามโดยทางด้านของ ซี เอ็ม เอ ระบุนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลาดโฆษณาดิจิทัลของสหราชอาณาจักรมีมูลค่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านปอนด์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์นั้น ได้ถูก Google แล้วก็ Facebook ครอบครองส่วนแบ่งการตลาดไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุมและตรวจสอบทั้งสองบริษัทนี้ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะคะ นายโอลิเวอร์ ดาวเดนก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะ เป็นที่รับรู้กันทั่วไปนะคะ ว่าการกระจุกตัวของอำนาจในการแข่งขันของบริษัทรายใหญ่เพียงไม่กี่แห่ง ได้ลดทอนโอกาสในการเติบโต สกัดกั้นการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดจนส่งผลกระทบเชิงลบทั้งประชาชนธุรกิจต่างๆ ที่ต้องพึ่งพาบริษัทเหล่านั้นด้วยค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะจากเรื่องราวของการปกป้องเทคโนโลยีหรือว่าตลาดภายในประเทศเนี่ยนะคะมันก็มีภาพละค่ะของความพยายามที่จะดูแลนะคะการค้าระหว่างประเทศด้วยจากความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สู้ดีนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของจีนเองนะคะก็มีการประกาศนะคะว่าจะเก็บภาษีทุ่มตลาดไวน์ของออสเตรเลียนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นความขัดแย้งสืบเนื่องกันมานะคะตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่หัวเว่ยนะคะถูกออสเตรเลียห้ามเข้าสู่ระบบ
อืมค่ะ
ห้าจี ของออสเตรเลียนะคะประเด็นดังกล่าวนี้ออสเตรเลียบอกว่าเก็บภาษีแพงเกินไปเขาจะไม่ยอมนะคะประเด็นนี้นะคะเกิดขึ้นค่ะหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์จีนได้มีการประกาศสั่งเก็บภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดหรือว่า เอ ดี กับไวน์นำเข้าของออสเตรเลียในช่วงระหว่าง หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ถึง สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บเพิ่มถึงเท่าตัวเลยนะคะ เป็นผลบังคับใช้ตั้งแต่พรุ่งนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ สัมพันธ์นั้นสั่นคลอนนะคะ หลังจากที่เป็นช่วงรัฐบาลของออสเตรเลียก่อนหน้านี้ หลายปีก่อนได้สั่งแบนหัวเว่ยออกจากการมีส่วนร่วมในโครงข่าย ห้าจี ของประเทศ ในขณะที่ปีนี้ก็เรียกร้องให้จีนเนี่ยเปิดทางให้ผู้ตรวจสอบจากนานาประเทศเข้าไปสืบค้นต้นตอของโควิด สิบเก้า จีนจึงได้ตอบโต้ด้วยการสอบสวนกรณีทุ่มตลาดและการให้เงินอุดหนุนกับการนำเข้าไวน์ของออสเตรเลียค่ะ จนออกมาเป็นประกาศวันนี้ที่จะสั่งเก็บไวน์นะคะ สั่งเก็บภาษีไวน์นะคะ และก่อนหน้านี้ได้มีการระงับนำเข้าเนื้อวัวบางส่วนจากออสเตรเลีย แล้วก็เรียกเก็บภาษีนำเข้าข้าวบาเล่จากออสเตรเลียในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของออสเตรเลีย นายเดวิด ลิตเติ้ลพราว รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของออสเตรเลียบอกว่าอย่างไรก็ตามภาษีนี้เป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ จะดำเนินการอย่างเต็มที่ผ่านองค์การการค้าโลกค่ะ
ต้องบอกว่าเวลาเขาตอบโต้กันนี่รุนแรงดุเดือดทีเดียวนะคะไม่ใช่หลักมูลค่าแค่ล้านสองล้านนะ
อืม ค่ะ อืม
เป็นหลักหลายๆล้านเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวติดตามกันในประเด็นนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันกลับมาดูที่บ้านเรากันสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาภาครัฐมีโครงการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช็อปดีมีคืน
อืม
เราเที่ยวด้วยกันหรือว่าแม้แต่คนละครึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละมาตรการเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนค่ะ ดังนั้นวันนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังนะคะ ถึงออกมาบอกว่ามาตรการต่างๆของภาครัฐที่ออกมาน่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยช่วงไตรมาสที่สี่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทั้งปีอาจจะติดลบน้อยกว่าที่คาดการณ์กันไว้ด้วย ส่วนสัปดาห์หน้านะคะก็จะมีการประชุมกันด้วยมาตรการคนละครึ่งเฟสสองที่หลายๆคนรออยู่ อาจจะมีการพูดถึงกันด้วยนะคะ โดยทางด้านของที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคคุณวุฒิพงษ์จิตตั้งสกุล ประเมินความสำเร็จจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงท้ายปี ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกันรวมถึงช็อปดีมีคืน ร่วมกันกับการส่งออกที่มีทิศทางที่ดีขึ้น ส่งผลให้แนวโน้มเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สี่ปีนี้นะคะ ปรับตัวได้ดีขึ้นต่อเนื่องจากไตรมาสสาม และคาดหวังว่า จี ดี พี ทั้งปีในปีนี้จะขยายตัวติดลบน้อยกว่าที่คาดการณ์กันไว้ค่ะสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านของสสคมองว่ายังคงทรงตัวจากเดือนกันยายนในทิศทางที่ฟื้นตัว เป็นผลมาจากมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลในช่วงปลายปี แม้การบริโภคภาคเอกชนยังชะลอตัวอยู่นะคะ แต่คาดว่าโครงการกระตุ้นการบริโภคอย่างคนละครึ่ง จะส่งผลดีในเดือนพฤศจิกายน การบริโภคในหมวดสินค้าคงทนนะคะ ยังติดดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นด้วย มีสาเหตุสำคัญเนี่ยมาจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลง การลงทุนภาคเอกชนทรงตัว การนำเข้าสินค้าทุนยังติดลบ ส่วนการค้าระหว่างประเทศชะลอตัวลงเล็กน้อยค่ะ ความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมปรับตัวดีขึ้น ขณะที่การท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประเภทพิเศษเข้าไทยกันแล้วนะคะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวจีน กัมพูชารวมไปถึงประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ หลังจากเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ร้อนแรงสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ต้องมีการปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไร และปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามในเดือนหน้าธันวาคมนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสัมภาษณ์พิเศษกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมคะมาในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่เดือนพฤศจิกายนกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ ภาพความร้อนแรงในตลาดหุ้นยังคงติดอยู่ในภาพของนักลงทุนนะคะ หลายๆคนบอกว่าภาพเชิงบวกแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานแล้ว หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ เริ่มมีข่าวดีมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนผู้นำสหรัฐอเมริกานะคะ หรือแม้กระทั่งภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกหลังโควิด สิบเก้า ที่น่าจะมีโอกาสได้รับวัคซีนเร็วๆนี้ ดังนั้นบรรยากาศในช่วงเวลานี้นะคะ เข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องมีการปรับพอร์ตอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะกับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาบริหารเงินลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสานุพงศ์คะต้องมารีวิวกันซะหน่อยแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเดือนพฤศจิกายนนี่ร้อนแรงแล้วก็ดูสดใสสำหรับนักลงทุนจริงๆ หลังจากที่ผ่านวิกฤตกันมานะคะ ดังนั้นพอเข้าสู่เดือนหน้าธันวาคมแล้ว ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันยังเหลือปัจจัยอะไรที่เรายังต้องจับตาแล้วก็ให้ไฮไลท์เป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆต้องกลับมาดูการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนี่แหละครับ เพราะว่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นมาเพราะว่าวัคซีนเป็นหลักเลย มีความหวังว่าจะวัคซีนจะมานะครับ แต่ว่าถ้ามาดูตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยอันนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวเลขผู้ติดเชื้อของสหรัฐเนี่ยอันนี้พุ่งสูงขึ้นทุกวันทำนิวไฮตลอดนะครับ ในส่วนของ ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ ติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เราควรจะต้องจับตาเอาไว้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโควิดไปสู่ช่วง post โควิดนะครับ หรือหลังโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีปัจจัยหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ เราได้เห็นแล้วว่ารัฐมนตรีคลังคนใหม่นะครับ
ค่ะ
คุณเจเน็ตเยเลนนะครับ เข้ามาเนี่ยก็ตลาดก็เริ่มคาดหวังแล้วว่าน่าจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเดือนนี้ว่ามาตรการที่ออกมาเป็นยังไง แล้วก็การประชุมเฟดช่วงกลางกลางเดือนนี้นะครับ กลางเดือนธันวาเนี่ยนะครับ จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คงต้องจับตาดูต่อไปครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่จะเข้ามาสนับสนุนให้เศรษฐกิจสามารถฟื้นตัวจากภาวะโควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่นี้ให้หายไปไวๆนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะ พอเห็นภาพแบบนี้คือพฤศจิกาเนี่ยร้อนแรงมากจริงๆนะคะ แล้วก็จะข้ามเข้าไปสู่เดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่นักลงทุนต่างชาติเขาก็จะพักหยุดยาวกันนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเป็นกังวล แล้วก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น เราประเมินสถานการณ์ภาพรวมของการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นทั่วโลกเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับผมคิดว่าน่าจะมีความผันผวนบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายนักเพราะว่าเรามีวัคซีนเป็นตัวตัว
ค่ะ
driver อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าผมว่ามันเกิด sector rotation มากกว่าเปลี่ยนผ่านระหว่าง ช่วงก่อนโควิดไปเป็นช่วงหลังโควิดนะครับช่วงนี้เนี่ย เราจะเห็น fund flow เนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวนะครับจาก
ค่ะ
ตัวที่ทำกำไรเยอะๆในช่วงโควิดนะครับเราเริ่มเห็นว่าบาง sector ที่โดนผลกระทบจากโควิดเยอะๆเนี่ยเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
fund flow เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเกิด sector rotation มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเดือนนี้กับ ตอนช่วงเดือนธันวากับต้นปีหน้านะครับมกราเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพที่ค่อนข้างผันผวนอยู่นะครับในหลายๆจังหวะแต่ว่าถ้ามามองดูใน long term เนี่ยเราเห็นภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องทนในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านมีความไม่แน่นอนตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็น่าจะกลับมาสู่ในธีมที่เป็น
ค่ะ
post covid ได้นะครับก็ผ่านช่วงนี้ไปได้ก็น่าจะดีครับ
ค่ะ Sector Rotation นี่นักลงทุนเขามีหลักในการพิจารณาอย่างไรบ้างคะ เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการที่จะไฮไลท์หรือว่าเขามีการสลับสับเปลี่ยนกลุ่มเล่นยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับในอย่างแรกเลยคืออย่างกลุ่มเทคเนี้ยเราเห็นชัดเจนนะครับว่าอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับแล้วก็น่าจะเปลี่ยนไปเล่นกลุ่ม
ค่ะ
sector ที่ laggard เยอะๆนะครับหรือ underperform เยอะๆในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างพวก
อืม ค่ะ
กลุ่มที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับพวกนี้เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้ดีอย่างของไทยเองเนี่ยต่างชาติก็อาจจะเห็นเราเป็นหุ้นท่องเป็นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวแบบนึงนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยก็เน้นในเรื่องท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่แปลกใจที่
ค่ะ
ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับก็
อืม
น่าจะเห็นฟันโฟแบบนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะเห็นว่า พอได้ผู้นำสหรัฐคนใหม่เนี่ยเรื่องของ trade war เนี่ยเริ่มที่จะมีการประนีประนอมมากขึ้นแนวโน้มน่าจะเป็นแบบนั้นมากขึ้นนะครับไม่ไม่เหมือนกับช่วงในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ค่อนข้างที่จะโฉงฉางนิดนึงนะครับเวลาใช้มาตรการอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ก็ส่งผลดีกับเอเชียแล้วเราก็เห็น
ค่ะ ค่ะ
fund flow ที่ไหลเข้าเอเชียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็ ทำให้เรามองว่าเออมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากตัวที่แพงแล้วมาลงตัวที่ถูกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ในจังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะ เชื่อว่านักลงทุนหลายท่านนะคะ ที่มีการลงทุนก่อนโควิดเองก็ดีนะคะ พอร์ตการลงทุนในช่วงนั้นก็น่าจะยังค้างอยู่ เพราะว่าต้นทุนก็อยู่ในระดับที่ขายตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าระหว่างที่มีโควิด ก็มีพอร์ตการลงทุนเสริมเข้ามาอีกส่วนหนึ่ง แต่พอช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านแบบนี้อะค่ะ คุณสานุพงศ์คะ จะมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนในการปรับพอร์ตเปลี่ยนแปลงพอร์ตของเขาอย่างไร เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนชนะตลาดบ้างคะ
ครับก็ผมมองว่าหนึ่งคือเรามองหาตัว laggard มากขึ้นนะครับมองหา value stock มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าตัวไหนมีกำไรเนี่ยก็อย่าลืมทำกำไรออกมาบ้างนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
tech
อืม
หรือว่ากลุ่มที่ขึ้นมาเพราะว่าโควิดนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
distancing tech นะครับก็คือพวก Zoom หรือว่า cloud computing พวกนี้เนี่ยทำกำไรออกมาบ้างนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ขายหมดเลยนะครับอาจจะมีติดพอร์ตบ้างสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่มีมากกว่านั้นเนี่ยก็ขายทำกำไรออกมานะครับแล้วก็ rotate ไปที่ตัวที่เป็น value stock มากขึ้นนะครับกระจายการลงทุนไปใน ที่ต่างๆมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวที่อย่างที่ผมบอกไปว่ากลุ่มที่เป็นเอเชียเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับโดย โดยตัวเอเชียเองเนี่ยก็จะมีธีมที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ fundamental เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าทางฝั่ง ยู เอส กับยุโรปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเรามีการจัดการเรื่องของโควิดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ valuation ถ้าเทียบแล้วเนี่ยยังถูกกว่านะครับ driver สำคัญเลยก็คือตัวเทรดตัว trade war เองเนี่ยน่าจะ soft ลงนะครับแล้วก็ยังมีธีม ห้าจี เข้ามาช่วยในเรื่องของเป็นฐานการผลิตของตัวเทคโนโลยีกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่จะลงทุนในเอเชียในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีติดพอร์ตไว้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ หลายๆคนพอฟังแบบนี้แล้วสนใจนะคะ แล้วก็พอจะเห็นภาพแล้วแหละ แต่อยากจะให้คุณสานุพงษ์ช่วยสแกนให้สักหน่อยนะคะ ในฐานะที่ดูกองทุนหลากหลายเลยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้มันควรจะมีกองทุนอะไรติดพอร์ตเอาไว้เพื่อที่จะสร้างผลกำไรบ้างคะ เราสแกนเห็นแนวโน้มที่โดดเด่นของกองทุนไหนเป็นพิเศษคะ
ครับก็ มีสองตัวนะครับที่เอามาฝากวันนี้ก็จะเป็นหุ้นกลุ่มเอเชียนะครับเป็นหลักเลยแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นของ
ค่ะ
เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เอ็ม เอ Tech ตัวนี้จะเป็น Asia Tech นะครับเป็นหุ้นกลุ่มที่เน้นไปที่พวก chip maker ต่างๆนะครับก็ล้อไปกับธีมที่เป็น ห้าจี นะครับเพราะว่าเราเห็นธีม ห้าจี เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน Infrastructure ต่างๆนะครับพัฒนา Infrastructure ต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่า chip maker นะครับที่เป็นฐานการผลิตที่อยู่ในเอเชียเยอะๆเนี่ยตรงนี้ได้ประโยชน์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ย้ายกลุ่ม tech นะครับจาก tech สหรัฐที่ค่อนข้างแพงเนี่ยมาอยู่ในกลุ่ม tech ที่ถูกกว่านะครับก็ยังอยู่ในธีมเดียวกันก็ยังน่าสนใจอยู่ครับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเอเชียเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่อาจจะต้องการ diversify มากหน่อยนะครับเน้นในเรื่องของธีม consumption นะครับในเอเชียมากขึ้นนะครับก็จะเป็นของกสิกรนะครับ K Asia ซี วี นะครับซึ่งตัว K Asia ซี วี เนี่ยจุดเด่นมันอยู่ที่ตัว นโยบายของกองทุนด้วยซึ่งมัน มีนโยบายในการ control volatility หรือว่า control ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับตรงนี้ก็ทำให้ความเสี่ยงของเอเชียเนี่ย ในพอร์ตของกองนี้เนี่ยลดลงนะครับมีการ control volatility อยู่ด้วยนะครับก็กับลูกค้า นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่เยอะเท่ากับกองแรกนะครับกองแรกอาจจะมีความเสี่ยงเยอะกว่าครับ
อ่านะคะจะเห็นภาพความโดดเด่นของเอเชียเพิ่มขึ้น น้ำหนักการลงทุนราคาในเอเชียเราควรให้สัดส่วนสักประมาณเท่าไหร่ของพอร์ตดีคะ
ครับถ้าเป็น เอ เทค นะครับตัวแรก เอ็ม เอ Tech เนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในกลุ่ม tech ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกตัว K Asia ซี วี เนี่ยอาจจะติดเป็น Core Port ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนแล้วว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็สามารถใช้เป็น Core Port ได้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำการลงทุนที่จะให้ไว้ในเดือนธันวาคมนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือทางเลือกการลงทุนนะคะที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะช่วงระยะเวลานี้ความร้อนแรงของตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงสดใสอยู่นะคะแต่ว่านักลงทุนเองก็ต้องมีการปรับพอร์ตนะคะแบ่งทำกำไรบางส่วนด้วยนะคะแล้วก็จัดพอร์ตที่เหมาะสมที่เป็นโอกาสการลงทุนในระยะถัดไปนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีสาระที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับการลงทุนมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยค่ะโดยจะมีการจำหน่ายจ่ายแลกให้กับประชาชนด้วยนะคะโดยทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวานฤพุทธค่ะแถลงข่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญตลอดจนพระราชพิธีที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยโดยจะนำออกใช้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง โดยมี สอง ชนิดราคานะคะ คือ หนึ่งพัน บาทจัดพิมพ์จำนวน สิบ ล้านฉบับ และ หนึ่งร้อย บาทจัดพิมพ์จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ โดยธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา หนึ่งพัน บาท มีรูปทรงแนวตั้ง โดยใช้หมึกพิมพ์แม่เหล็ก สาม มิติเปลี่ยนสีได้ เป็นลักษณะต่อต้านการปลอมแปลง สำหรับชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท มีลักษณะเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทแบบ สิบเจ็ด ที่ใช้ในปัจจุบัน ภาพด้านหลังธนบัตรทั้งสองชนิดราคา เป็นภาพจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ โดยประชาชนสามารถแลกตามมูลค่าที่ตราไว้ได้ที่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และสำหรับชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท สามารถกดจากตู้กดเงินสดอัตโนมัติ ที่มีป้ายสัญลักษณ์ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ
ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใกล้บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาได้นะคะ ก็ไปกดได้นะคะ เพราะว่าธนบัตรใหม่นี้ก็จะใช้เป็นการทั่วไปด้วยแหละค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ไปดูทางเลือกการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
โอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกที่สามารถจ่ายกระแสเงินสดให้กับพอร์ตการลงทุนของท่านได้แล้วค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของ Citibank นั้นก็ได้ร่วมกับ Aberdeen นะคะ ออกกองทุนหุ้นโลกจ่ายปันผลเด่นค่ะ โดยคุณดอนจันทร์สุภรินทร์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบุคคลธนกิจธนาคาร Citibank ประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่าธนาคาร Citibank ประเทศไทยได้ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Aberdeen Standard ประเทศไทยจำกัดนำเสนอกองทุนเปิดใหม่ล่าสุดสำหรับลูกค้า Citigold Aberdeen Standard Global Dynamic Dividend Fund โดยกองทุนดังกล่าวเป็นการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกที่คัดเลือกหุ้นที่มีประวัติการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ พร้อมมีประวัติการจ่ายปันผลในอดีตสูงถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เน้นการกระจายการลงทุนในหุ้นของบริษัทเทคโนโลยียุคใหม่ กลุ่มการเงินหรือกลุ่มสุขภาพชั้นนำที่มีศักยภาพเติบโตสูงทั่วโลก ตอบโจทย์การลงทุนท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่มีความผันผวน พร้อมระบุค่ะว่าแนวโน้มการลงทุนทั่วโลกในช่วงท้ายปีแม้จะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐที่ทำให้หลายฝ่ายจับตา แต่ว่านักวิเคราะห์ของซิตี้เองยังมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นวัฏจักรที่คาดว่าจะมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง แนะให้กระจายการลงทุนในหุ้นกลุ่มวัฏจักรในหลากหลายอุตสาหกรรมมากขึ้น ลดการกระจายน้ำหนักในกลุ่มตราสารหนี้และทองคำ แต่ยังคงให้มีอยู่เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตในระยะยาวค่ะ
ตลาดหุ้นช่วงนี้อาจจะยังคงผันผวนวันนี้ปิดบวกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆมาสนับสนุนสัปดาห์หน้าต้องดูกันด้วยการปรับดัชนีของ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ ที่บอกว่าจะมีการปรับหุ้นไทยสามถึงสี่
อืม
พันล้านบาทอาจจะกดดันหุ้นตัวใหญ่ๆของบ้านเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็มีผลกันในวันจันทร์หน้านะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันได้ใหม่ตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ